เพลงฉ่อยคำสุภาพขนมไทย เอิงเงอเงอเออเอิงเงยปะเท่งปะเท่งปะเท่งเท่งปะเท่งปะเท่งปะเท่งเท่งสวัสดีทุกท่านที่อยู่ที่นี่ล้วนหน้าตาดีดูใช้ได้ พวกเราเด็กโรงเรียนวัดโคกหม้อประชาสามัคคีอ๋อรู้จักใช่ไหม รู้จักใช่ไหม เอ้ยรู้จักใช่ไหม ปะเท่งปะเท่งปะเท่งเท่งปะเท่งปะเท่งปะเท่งเท่ง วันนี้พวกหนูมามอบความรู้ ลองฟังกันดูเถิดท่านทั้งหลาย หนูจะพูดเรื่องคำสุภาพ มีผู้ใดทราบว่ามันคืออะไร อะไร อะไร เอ้ย อะไร อะไร ปะเท่งปะเท่งปะเท่งเท่งปะเท่งปะเท่งปะเท่งเท่ง คำสุภาพคือคำที่ไม่หยาบ เมื่อก่อนใช้กราบทูลกษัตริย์ไง กราบทูลกษัตริย์ไง เอ้ย กราบทูลกษัตริย์ไง เรามักใช้แทนคำสามัญ เรามักใช้แทนคำสามัญ มีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวว่ากันต่อไป เอชา เอชา ชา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  น้อยแม่ คำสุภาพคือคำที่ไม่หยาบคาย เมื่อก่อนเราใช้คำสุภาพสำหรับพระมหากษัตริย์เท่านั้น แต่ปัจจุบันคำสุภาพยังใช้กับสุภาพชนได้อีกด้วย